สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โห
ไม่รู้จะเอาเงินไปใช้ที่ไหนกันเลยเนี่ย
เยอะแยะมากมาย
คุณเราทั้งคู่ไม่ได้
ฮะ อ๋อเหรอ
แต่สนุกมากมันแลกมาด้วยการที่ออกจากบ้านมาแล้วแบบว่าไม่เสียเวลาเลยอะ
ใช
ใช
ส่นุก
่ แต่ว่าบางทีบางคู่อาจจะตีกัน แต่ว่าคู่ของเราไม่ได้ตีกันเลยนะ
อืม
ทั้งสองคู่อาจจะแบบว่ามีแบบเฮ้ยตรงนั้นนิดตรงนี้หน่อยแต่สุดท้ายคือแบบออกมาน่ารัก
คือเราทั้งส่องคู่เนี่ยสร้างภาพเก๋เราไปตีกันที่บ้าน
ใช
ว้าย
มีแอบหยิกกันข้างล่าง
มีแอบหยิกทำไม
อ๋อมีอะไรข้างล่างเหรอ
ไม่เชื่อไม่มี
แต่เมื่อกี้เห็นมีว่าไม่ได้หยิกขาด้วยนะ
หยิก
เห็นมีว่าแล้วโอ้ย
หัวเข่าหยิกหัวเข่า
อ๋ออยู่หัวเข่าอ๋อ
คือมันเป็นอะไรที่อย่างที่บอกว่าระหว่างทางภาษาของสามพวกมันได้ใช้สมองคือมันได้ใช้สมองแล้วได้ปรึกษากันอะไร
ครับ
เออ
อะไรอะไรยังไงอะไรเงี้ย
ทั้งที่เรามีสมองไหม
น้อยมากน้อยมาก น้อยมาก แล้วตอนที่เราชอบเวลาเฉลยอ่ะ
เออลุ้น
มันลุ้นดีว่าแบบเฮ้ยมันจะวนมามันจะเขียวหรือแดงมันจะโดนสักนิดนึงไหม
จริงคือแล้ว
วันนี้ น้อง
ลุ้นมากจนรู้สึกว่าทุกคนเงียบจนกลัวแบบกลัวปิดออกมาแบบอะไรเงี้ย
ก็มี น้องช่วยไหมน้องกระซิบกระซิบนี่ไม่ใช่ผีบอก
<laughs>
<laughs> ก็คงตื่นเต้นไปกับแม่คงงงวันนี้ทำไมแม่เฮฮาจัง
อืม
แต่ก็สนุกมาก
สนุกดีฮะอะดรีนาลีนหลั่งด้วยนะทั้งสนุกทั้งตื่นเต้น
เดี๋ยวถ้า
อืม
แล้วก็พอมาถึงรอบ final ผมว่า final เนี่ยมันทำอะไรที่แบบให้เรารู้สึกแบบอะดรีนาลีนมันสูงตลอดเวลา
เออ
ขำอ่ะ
วัดใจไปเลยครับว่า ทีเดียวจบหรือเปล่า
ใช
นี่ใช่
่
เฮ้ยหมีพูดแล้วเป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้างกับเกมนี้
มันสนุกดี
ดีไหม
เออ
ดีครับ
รู้สึกยังไงบอกคุณผู้ชม
รู้สึกว่ามากับดวงแท้ๆเลย
มองกล้องสิ
มากับดวงนะครับผม ความจำอะไรก็นิดหน่อยแต่ว่าดวงล้วนๆเฮ้
เฮ้เฮ้ดิ
เอ้ยนี่คือสนุกสุดแล้ว
อย่างที่เราบอกไปตลอดตั้งแต่ท้องอ่ะแข็งแรงมากคือเราเป็นคนแข็งแรงแต่เด็กคือเด็กต่างจังหวัดด้วยแล้วก็คือบุกน้ำลุยไฟมาตั้งแต่เด็กอ่ะเรารู้สึกว่าแค่ท้องมีเด็กในท้องเองแต่ว่าร่างกายไม่มีปัญหาเลยอ่ะ
คือเหมือนที่ทุกคนบอกคือท้องไม่ได้ป่วย
จริง
ไม่ได้ป่วย
ท้องไม่ได้ป่วยนี่จะบอกทุกคนเลยนะว่ามีอะไรบอกนะออกมาฉันไม่ได้อยู่บ้านเฉยๆแล้วมาเนี่ยคือแค่คานแค่สไลด์ไม่เป็นไร
เออ เออเออ
อยู่บ้านก็คานอยู่แล้วเห็น
อยู่บ้านก็คาน
คานทำอะไรครับ
รำคาญ
อ๋อ
เฮ้ย
เนี่ย
มาเป็นอย่างนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวพอเนี่ยพอถ่ายเสร็จพี่จะกระหน่ำมาตรงนี้
มันก็เป็นเรื่องของอนาคตแต่ว่าตอนนี้ก็ใกล้ใกล้ใกล้แบบว่าวันดีๆของเราแล้ว
อ่า
14 พฤศจิกาค่ะ
ครับ
ก็คิดว่าเดี๋ยวก็คงจะตามพี่ผู้ไปติดๆนะคะ
นี่
นี่มีอะไรจะบอกอะไรนะ
ว่า
อะไรคะ
เรื่องมีลูกทำไมนะ
ถ้ามีอะไรช่วยก็บอกนะครับ
จริงเหรอพี่
พี่บอยฮะพี่บอยฮะ
นี่
ไอ
กระซิบอะไร
คือ
เออ
เปลี่ยนจากการมีลูกเป็นเรื่องแต่งงานดีกว่าเรื่องแต่งงานมีอะไรให้บอก
เออ
อย่างเงี้ย
งานแต่งงานหนูมีให้พี่ผู้ช่วยแน่นอน
คือ
ช่วยใส่ซองช่วยใส่ซอง
ยินดี
ล้อเล่นล้อเล่น
ใส่ซองยินดี
เป็นซองใส่วัดใจกัน
ใส่ซองยินดีอะไรก็ได้สนุกสนานร่วมกัน
ค่ะ
ใช่อย่าลืมดาวน์โหลดแอปพลิเคชันแล้วมาเล่นกับพวกเราด้วยนะครับ
อันดับแรกเลยเราคู่เรามาเห็นอยู่แล้วสนุกสนานแน่นอนนะคะพวกเราก็มาพร้อมที่จะให้ความสุขรอยยิ้มและก็เสียงหัวเราะและอันดับที่สองก็คือมาดูมาช่วยกันตอบคำถามมาดูซิว่าคุณตอบได้หรือไม่ได้เหมือนพวกเราหรือเปล่า
เออ ที่สำคัญคือมาดูความรักของคู่ของเราทั้งสองคู่เนี่ยค่ะว่าจะน่ารักหรือว่ามีความสนุกสนานแค่ไหนค่ะ
มาอัปเดตมาอัปเดตและที่สำคัญถ้าดูอยู่บ้านนะจดไว้นะว่าข้อนี้ตอบถูกได้เงินเท่านี้ละ
เออ
อืม
ตอบถูกได้เงินเท่านี้ละลองสะสมไปเหมือนที่เราเล่นอะสนุกมาก